ว่าแม่นอั่นกินก๋วยเตี๋ยวได้ปะเนี่ยกินโพดกินโพพะเด้อกินสร้างกับเรือกินเสือกับบ่อิ่มมันบ่เลี้ยงใบเลี้ยงไว้บ่ผัว
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่าย สวัสดีตอนสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหิวพันสละวาบัดนี้ สิพามากิน
ตำแซลมอนพี่น้องจ้ะให้เป็นเส้นยาวๆเนาะมันนี่ปลาแซลมอนสดๆซื้อมาว่างั้นบ่ายนี่แม่
พี่น้อง
ปลาแซลมอนใส่โอ้ยพี่น้อง
เยอะน้อยก็ได้พี่น้องเลยพวกขนมจีนกินกับนี่น้ำเดือดๆกันไปเลย
จ้าสิลูกจ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ อร่อยไหมคิมมี่กินกล้วยย้ำย้ำอร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยมากๆ สวัสดีพี่น้องปองป่ายพี่นะคะสู้ขู่สู่คนมาเด้อบัดนี้เสร็จเสร็จแล้วตำแซลมอนพี่น้องจ้า <laughs> คิมมี่ก็บ่ได้นอนดอก เล่นเบิ่งหนังน้ำพอเพิ่นโอ้ยพี่น้องจ้าขี่รถอั่นของเล่นเพิ่นไปขี่ไปขี่มาอยู่แถวนี้ล่ะ มาเด้อมาเด้อน้ำลายแตก หิวยามดึกสองทุ่มครึ่งสองทุ่มกว่าละมื้ออื่นวันเสาร์เนาะเด็กน้อยนอนดึกแน่มื้อนี้ <laughs> ปกติสองทุ่มครึ่งนี่ก็นอนละซิมน้ำยำสิอืมพี่น้องจ้ะอืมผักเฮาอันฟ้าๆคือเก่า <laughs> เส้นยาวๆอันฟ้าๆต้นหอมจ้ะ บลูเบอร์รี่ <laughs> ครับ เขาจะใส่มือเลยนะจ๊ะเนาะ ขนมจีน เนื้อนมดี เส้นบักยาวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ของเวียดนาม แก น้ำมันก็แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ แซ่บขนมจีนสลดเนาะ ตำสวดไปเลย ตำใส่บักทั่วได้เลย ทั่ว ถั่วฝักยาว อืม เส้นขนมจีน ว่าแม่น กินก๋วยเตี๋ยวได้ปะเนี่ย มันเส้นยาวกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ อืม แก แซ่บโพดโพพี่น้อง กินแซลมอนยามดึก ใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย จะใส่ตะเกียบบ่ถนัด เนาะ อืม สินะ อืม โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ เส้นยาวๆ คือมีเพิ่นเล่นโอ้เพิ่นเบิ่งหนังกับพ่อเพิ่น เบิ่งหนังก่อนนอน หนังการ์ตูน ตอนนี้ไงนะ วิดีโอ คันเอาลงทันก็สิเอาลง กินเสร็จก็สิเอาลงเลยพี่น้องจ้ะ ถ้าคันบ่ทันก็ เดิกโพดก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิลงตะเว็นแหน่ มื้ออื่นวะ บลูเบอร์รี่ เออ พี่น้องจ้า ช่วงนี้ แถวที่สไตล์อยู่อ่ะ เขากำลังเอา ของไปทิ้งขยะเด้อ ของที่เราบ่ใช้พวกโต๊ะพวกเตียง พวกของเล่นของของเล่น อิหยังก็อย่าที่เราบ่ใช้แล้วนะ เอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วเขาสิมาเก็บเอา อืม ขยะ ปีละเทื่อ เมื่อกี้มื้อนี้ก็เก็บของเอาไปถิ้มหน้าบ้านเบิดมื้อมื้อนี้ มื้อแอกแรก บางบ้านก็บ่ทันได้เอาออกมาดอก เพราะว่าประมาณสิ้นเดือนนี้พู้นน่ะ อืม สิ้นเดือนนี้เขาถึงสิมาเก็บเอา เทศบาล เอาออกตะเว็นหลายก็สิถูกลมถูกฝนเนาะ อืม แต่ว่าสาวๆสิไปแคมปิ้งไง อืม วันที่ยี่สิบสี่นี่ ไปเที่ยว ย้านกลับมาบ่ทัน ย้านกลับมาเมื่อยก็เลยฟ้าวเฮ็ดจ้ะ เนิ่นๆเนาะ บ่มีผู้ซอยโรเบิร์ตสิบ่อยู่ซอย เพราะว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดงาน อาทิตย์ที่เขามาเก็บขยะอาทิตย์เราไปเฮ็ดงานพอดี เอ้าคือเบิดเร็วแท้ เบิดแล้วติ โอ๊ย <laughs> บ่ทันอิ่มเหรอ แซลมอนครึ่งกิโล แก มันจะบ่เคยเล่น กินลางเทื่อเด้อลางเทื่อก็บ่กินบักเขือเล่น ตำเอารสชาติมันซื่อๆนี่ล่ะ เบิดพี่น้อง มันต้องกิโลหนึ่งถึงจะอิ่มเนาะ แซลมอน กินโพดกินโพพะเด้อ กินช้างกับเรือกินเสือก็บ่อิ่มแม่นบ่ เลี้ยงใบเลี้ยงไหวบ่ผัวนี่เนาะ บางคนเพิ่นถาม เฮ็ดจั่งใดได้ได้แต่งมาแล้วก็เลี้ยงเอาซั่นตั่ว กินน้อยกินหลายแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อืม คอลลาเจนพี่น้องจ๋าผิวสวย เปล่งสะพรั่ง จักเปล่งบ่เปล่งล่ะ กินมันลด บำรุงข้อกระดูกเฒ่าแล้ว สามสิบสี่สามสิบห้าแล้ว บำรุงไว้แต่เนิ่นๆเฒ่ากว่านี้มันค่อยบ่ปวดคอปวดกระดูกตั่วแม่นบ่พี่น้อง คอลลาเจนบำรุงกระดูกพร้อมเด้อืม ไปแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์ขอให้มีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆถึงลอตเตอรี่เด้อรางวัลที่หนึ่งโอ้ยพี่น้องจ๋า สาวไตบ่ได้ซื้อเลข อัน อายุสามสิบห้าปีวันที่หกกันยาเมื่อกี้อืมว่าสิซื้อสามห้าห้าสาม อืมเก้าห้าสามเกิดเดือนเก้าเนาะ เกิดเดือนเก้าวันที่หกก็สิซื้อหกสามห้าเก้าสามห้ามันผัดอันก็เลยบ่ซื้อ เสียดายบ่ได้ซื้อสองตัว บ่ได้ซื้อเลขโดดแล้วบ่เคยถูกจักเทื่อก็เลยบ่ซื้อ ว่าสิซื้อ ก็บ่ซื้อซ้ำ บ่ถูกซ้ำหั้นล่ะ <laughs> ก็ซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะซ่างมันเถาะดวงบ่มีไปละ พ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย